บ้านค้อนกามตำบล
ค่ะ ตำบลค้อนกามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
เดี๋ยวผมสิถามไม่ต้องอาย ทำมาหากินคนดีอู้หน้าตาสดใสพี่น้องครับ เคสนี้เป็นยังคือมาเบาเป็นยังคืออัดวิดีโอตอนนี้ ผมไปหาเคสนี้มันเป็นกรณีพิเศษเพิ่นดื่มคาวตองภัทรคนสิดีใจว่าแม่นผู้นี้ปานไหนเลยพูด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  หันหน้านี้พุ่นผัวเพิ่นอ่ะ ว่าพูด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 คือจังซี่ครับผมจะบอกให้ฟัง น้องน่ะมีปัญหา เกี่ยวกับระบบภายในนะครับ พี่น้องคงจะฮู้ มีปัญหามาโดนนะครับกับกินยาหลายยี่ห้อเนาะได้ยินครับโอ้โหใกล้กินยาหลายยี่ห้อกินสมุนไพรหลายยี่ห้อกะดีแน่บ่ดีแน่แม่นบ่
ค่ะ
หลังจากนี้แล้วเนี่ย ผู้ที่ดีใจหลายก็คือแฟนเพิ่นผมไปสัมภาษณ์แฟนผู้หญิงแฟนผู้ชายเนี่ยดีใจเอิญมาพี่ครับป๋ารถอยู่พี่หัวเราะพี่น้องแฟนเพิ่นน่ะดีใจที่แฟนเพิ่นเนี่ยดื่มสมุนไพรคาวตองภัทรมันดีแบบไหนก็ไม่ต้องถามเพราะผู้ชายเนี่ยอารมณ์ดีตลอด แล้วน้องเนี่ยก็ไม่มีปัญหาตอนนี้คือหลังจากที่มีปัญหาภายในนี่มันเป็นอีหยังเบารถเบารถหน่อยๆก็ได้
บอค่ะ
ฮะ
บอ
<laughs> เอาผมบอกให้คือมีภายในแล้วหลังจากแล้วเพิ่นดื่มสมุนไพรคาวตองภัทรเท่าแล้วเนี่ย มันดีขึ้นเนาะ
ดีค่ะ
ดีแบบไหนดีคือดีเลยเนาะ
มันเศร้าเก็บค่ะ
<laughs> เห็นว่าคือผมรอดจะได้ เอาไม่ต้องอายไม่ต้องอาย เจ็บหยังก็ไม่ต้องบอกหลังจากนี้มันดีขึ้นครับน้องเขาก็กินมาตลอดแล้วก็ที่สำคัญขึ้นแนะนำแม่ข้างๆบ้านเนาะไม่ไงหยังก่อนเรามาบ่
ปุ่นสีหาวงค่ะเพิ่นบ่ได้มา
เป็นมาบ่ ไม่ไงปุนสีหาวงพี่น้องครับจักคักบ่คักงานจนก้มหนักด้านเดียวนั่นแหละตอนนี้มันดีขึ้น <laughs> ตอนนี้น้องเขาดีขึ้นกินจะขวดละ
2 ขวดค่ะ
2 ขวดตอนนี้อาการก็ดีขึ้นได้แนะนำคนทั่วไป มื่อนี้เดินทางมาได้กินเข้าไป
กินแล้วค่ะ
ฝากอีกอย่างถึงสุภาพสตรีนะอยากให้ใส่บ่คาวตองเอาบ่เบิ้ง
พ่อแม่พี่น้องเด้อผู้ใดเป็นเกี่ยวแก่กับมดลูกแล้วกินเด้อจ้าเด้อ
ครับผม นั่นบ่ว่าแล้วบ้านเนี่ย
มันช่วงมันเศร้าค่ะ
มันเป็นจังไหนมันดี
มันดีอยู่ค่ะ
ดีมาทุกอย่าง
ค่ะ
พี่น้องเมื่อกี้นี่ก็พอเอาตัวมือสดๆให้น้องเพิ่นนะเอาอาจารย์โชคมอบร่มให้หน่อยอ่ะเอาสีน่ะสีส้มก็ได้เอาสีได้ลงมาเลือกเอาเลย สุดยอดพ่อพี่น้อง สุดยอดพอหลายๆปีผัวบ่หัวรอบ่เว่าบ่นอนบ่ไปไต่ตะกบตะเขียดตะเอือง ไปเฮ็ดหน้าไปเบิ่งตะวังไฟบ่โง่เข้าบ้านเข้าซองซุมื้อนี่เข้าบ้านทุกมื้อไปยิ้มตลอด ถามเบิ่งเป็นหยังซุปข้างๆเวทีก็ได้ถามเบิ่งเด้อเอาอาจารย์ออกไปนะครับเข้าถ่าดนตรีพี่น้องถ่าหมอลำเดี๋ยวผมปล่อยหมอลำให้ฟังนะครับมิฉะนั้นแล้ว แจกหยังอีกมีน้ำแจกบ่เนี่ย